ไม่มีใครเหลือไอ้นี่ ไอ้นี่ตลกหรือตะกะเนี่ยเฮ้ย โอ้แล้วเคี้ยวปลาหมึกจับ มึงอะ ใช่นพดลป่ะถ้าใช่เข้าไปไม่ใช่จะไปไหนก็ไปไป
แล้ว
บอกพี่คนที่เอาปลาหมึกมาขอน้ำให้นี่ขวดนึงนะ
เฮ้ย
ไม่สบายยังได้กลิ่นเลยกู
เป็นไง คอยยังแย่ไหมอาการ
มันมีแต่ข้อยังชั่ว
ไม่ต้องห่วงมึงมันชั่วอยู่แล้ว
มึงใช่นพดลป่ะ
วันเกิดเนี่ย
วันเกิดครับ
ปล่อยวัวปล่อยควายมาเหรอ ถ่ายชีวิตโค
ใช่ครับไปถ่ายชีวิตโคมา
ดวงดีไปวันนี้มึง
ครับ
แคล้วคลาดกูไม่ฆ่ามึงตายหาก็ดีนะ เจอครั้งแรกพูดกูงี้กูเตะหน้าหงาย
ดีนะไปถ่ายชีวิตมารอดไปกู
เฮ้ย เข้าทางไหน
ครับ
เข้าทางไหน
แต่เนี้ยพี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับก่อนเข้าไปบ้วนปากสักหน่อยก็ดี
ไม่บ้วน ทำไมต้องบ้วน
ครับ
แล้วป่านนี้แล้วนพดลจะโตเป็นหนุ่มขนาดไหนไม่เจอกันนานแล้วนะเนี่ยหลานคนเนี้ย
อุ้ย หล่อมากหน่วยก้านดีมาก
ต้องมีเขาของพ่อปราบไพลีบ้างหรอกนะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
มีแน่
นพดล
ครับ
โอ้โหไปทานปลาหมึกที่ไหนมาล่ะลูก
ตรงโน้นนะฮะหน้าบ้าน
เหรอ
ครับผม
นี่เป็นเรื่องของคุณหญิงคุณนายเนี่ยหัดแปรงฟันก่อนหลังทานก็ดีนะลูกนะ
ก็กินตรงนี้จะไป
มานั่งนี่ลูกมานี่มานั่งตรงนี้
อ่ะ คุ ณพี่คะ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่นพดล
อ้าวแล้วใครล่ะ
คนใช้
ฮะ คนไทย
โอ้โห
ไอ้แหลม มึงไปตามใครมา
ก็นพดลไง
มันใช่ที่ไหน
แล้วใครอ่ะ
คนไทย
คนใช้
สกุล
มึงนี่จริงๆเลย
เดี๋ยวไปตามให้ใหม่
แล้วเข้า
ไหน
มึงอยู่บ้านคนอื่นเขานะทำตัวให้มันเป็นลูกผู้ดีหน่อย
หลายอย่างเลยปลาหมึกปลาหวาน
มารยาท
ถ้าติดคอก็แดกสปอนเซอร์ด้วยล่ะ
คุณแม่อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงอ่ะ
จะให้เป็นทหารไง
ไอ้หน้าแหลม ใช่นพดลเปล่าถ้าใช่เข้าไปไม่ใช่จะไปไหนก็ไปไป
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ต้องมองกูไม่เป็นพระเอกแน่
เนอะ รางวัลเยอะแล้ววันนี้ไม่เอาค่าตัวแล้วกัน นะ
ไม่เอาค่าตัวได้ไม่เป็นไรแต่ผมขอ ของขวัญจากหัวหน้าแล้วกัน ไม่ขอเป็นตังค์ด้วย
จะเอาเป็นอะไร
ขอเป็นภารดรสักคืน
ไม่ต้องมาขอศรรามขอคนดูเขาจะดูหรือเปล่า
โอ้เขาเบะปากไม่กล้าพูดเลยนะ
นี่ตลกหรือตะกะเนี่ย พี่รอแล้วมาลงนั่งไหน จัดการเลย
รอแป๊บนึงนะคะกำลังมา
จะได้รีบเข้าไปในเมืองไปเป็นทหาร
ลูกชายอ่ะหล่อมาก
ครับ เป็นพี่อาร์มครับ
รวยมากดีมากเลยนะคะ
พี่ติ๊กครับ
ประกาศนะครับ เจ้าของรถทะเบียน 5 กไก่วแหวน 4281 กรุงเทพขยับรถนะครับ รถท่านจอดขวางเขาอยู่นะครับพี่น้อง
พี่รอ น้องคุณนั่งไหนพี่เร็วๆเลย นี่เสียเวลาแล้วเนี่ยคุณแม่นะบอกแล้วว่าไม่ต้องเข้ามา
มาแล้ว มาแล้วนะคะ อะไรของมึงเนี่ย โอ้ เอ้า
นั่น
นั่น เอ้ ไอ้ชิบหายมึงอะไรของมึงเดินมาตั้งเนี่ย
พี่รอ
นอนเลย
อะไรเนี่ย
นี่นั่งไง
แล้วเอามาตั้งบนนี้ทำไม
ถ้าคุณนบนั่งไง
แล้วจะนั่งได้ยังไงคุณแม่เขานั่งอยู่เนี่ย
นี่มึงจะ
ไม่แม่ไม่ต้องนั่งตรงนั้นหรอกให้แม่มานั่งในหัวใจผม
ไอ้ลอมึงเอาโต๊ะมานั่งเนี่ยไอ้ลูกกูนั่งสูงกว่ากูเนี่ยหายนั่งเป็นพระประธานเลยเอาไป
ไม่เก็บไปเลยนั่งตรงนี้ใช่ไหมเล่า โอ้โหแล้วไปเอาของใครมาเนี่ย
เอาใครมาเนี่ย
ไอ้อ่านนี่ไง
เขาจะเอาอะไรนอน
หมดตัวแล้วนอนเลย
อันนี้เก้าอี้ไว้นอนส่องพระเขา เอาไปเก็บเลย
นั่งตรงนี้ลูกโอ้
แล้วนอนยังไงเนี่ย นอนยังไง
เอา
นอนยังไงอ่ะ
อ๋อ
โอ้เขานอนอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ลูกไอ้นี่ถ้าจะบ้าใช่ไหม เขาต้องนั่งเอาหัวมาฝั่งนี้
นี่ลุกเถอะ พี่หล่อลุกเถอะ
นี่
พ่อปากก้ามองไม่กระพริบตาเลย
เอาหัวมาฝั่งนี้
เอาไปเก็บ นั่งตรงนี้ใช่ไหมคุณแม่น้องนั่น
นั่งดีๆออกแล้ว
ช่วยด้วยครับ
อะไร
พ่อปากก้าจะว่าอะไรว่าอะไรครับ
อ่ะ ไอ้หล่นเหรอ
หล่อหล่อ
ไอ้หล่อ หล่ออะไรหล่นมา2 เม็ดเลยหล่นนะ
เหรียญครับเหรียญ
อ๋อเหรอ
นั่งเลยลูก
เอาไปเก็บเลยคุณแม่
นั่งเลยลูก
คุณแม่
จ๋า
นี่เราถึงบ้านพ่อปากก้าแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
คุณแม่สัญญาไว้ว่าถึงปุ๊บกลับปั๊บถ้างั้นเรากลับกันเลยครับคุณแม่
ใช่จ้ะ โอ๊ยเดี๋ยว
ไปสมัครเป็นทหารเนี่ยครับคุณแม่
คือแม่เพิ่งมาถึงก็จริงอยู่แต่ว่าแม่ยังไม่ได้คุยเรื่องหนูเลยแม่คุยแต่เรื่องแม่
ก็คุณแม่สัญญาไว้แล้วว่าถึงปุ๊บกลับปั๊บแล้วเรา
ไงแล้วคุณหญิง
แป๊บหนึ่งลูกหนูมาบ้านพ่อปากก้าเขาก็สวัสดี
ก็ไปกัน